ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะมา ตามแนวทางของแม่น้องพีมนะครับเป็นความฝันนะครับเนาะครับแม่น้องพีมหายจากโควิดแล้วนะครับผมแอดมินก็ได้มาสอบถามแนวทางนะครับเพราะว่า ช่วงเมื่อกี้เนี่ยโควิดก็เลยไม่กล้าเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงกักตัวนะครับเนาะครับมี เอฟ ซี บางท่านบอกตามแม่น้องพีมให้หน่อยนะครับเป็น ความฝันนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับโอเคครับ แนวทางของแม่น้องพีมจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย
ครับสวัสดีครั บ
เป็นจั่งใดติดโควิด
<chuckles> โอ๊ย เกือบ <laughs>
<laughs> ติดทันสมัยย้านตกเทรนด์
แม่นจ้ะ สามสี่มื้อพู้นเนาะ ว่ามันสิอันนั้น ไข้จ้ะ ไข้หลาย
ไข้หลาย
แม่นจ้ะ
โอ้
ตอนนี้ก็
ค่ะ
ยังเป็นคล้าย ๆ ว่าโรคมันก็หายแล้วจ้ะ แต่ว่ามันคือจั่งมีโรคประจำตัวเลย เป็นโควิดมานี่จ้ะ
อืม
อืม เป็นบ่แข็งแรงไปเลย
แม่นจ้ะ เป็นคือจั่งคนเป็นภูมิแพ้ตลอดเลยไอจ้ะ แม่น้องพิม
อืมค่ะ
โอ
คือว่าเป็นโควิดหายมานี่คือ
้
อืม
อาการมันยังบ่หายขาด คือยังไออยู่จ้ะ
อืม
มีไอมีเมื่อย
ค่ะ ค่ะ ก็บ่ได้มาหากันเนาะ บ่หั้นก็ได้ โทรสัมภาษณ์เอา
<laughs>
แอดมินก็บ่เข้ามาใกล้เลยพี่น้องย้านคือกัน
<laughs>
<laughs> ช่วงกักตัว
ค่ะ
จ้ะ แม่น
ค่ะ ผู้ใดสิมาก็มาได้ตอนนี้ก็
ปลอดภัยแล้ว
จ้ะปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วแต่ว่าก็
ตรวจแล้วจ้ะ
<laughs>
ก็คือว่าอั่น
<chuckles> บ่มีแล้ว <chuckles>
ครับ
คันผู้ใดไข้ผู้ใดบ่สำบายก็อย่าฟ้าวมาเนาะ
จ้ะแม่นค่ะ
ค่ะ เพราะว่าแม่น้องพีมเพิ่นก็ จั่งใดล่ะเพิ่นก็หาเงินยาก เพิ่นก็ โอ๊ย ป่วยบ่หั้นบ่ได้กินได้อยากหยังเลยพี่น้อง
ว้าย น้ำหนักลงห้าโลจ้ะ
อืม
เออ
อืม
<laughs>
พอไอ้หนึ่งเก้านี่แหละเนาะ
โควิด สิบเก้า
โควิดสิบเก้า
นั่นล่ะกินคัก
โอ้
<chuckles>
สิปล่อยหนึ่งเก้า <laughs>
ศูนย์หลายจะปล่อยหนึ่งเก้าซะบ่พ่อแม่น้องพีม
กินไผบ่กินมากินแม่น้องพีมบัดนี้แหม
แมงไหม้บ่
โอ้
<chuckles>
ยับมาพี่ก็ได้ค่ะ
ผมว่าเปิดพัดลมก็ได้นะครับเนาะ
แมงไหม้บ่
เปิดแล้วครับมันไล่ไล่ใช่ไหมครับ
โอ้ ค่ะ
เปิดแล้วครับแม่
ไล่จ้ะ
มามาคือแมงไหม้หลายพี่น้อง
น้องพีม นะครับแมงหลายครับ <laughs> ขออนุญาตเปิดพัดลมนะครับเนาะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ
แมงหลายหลายท่านผู้ชม
น้องพิม
อยู่กลางทุ่งกลางป่าแมงไหม้หลายหลาย
เป็นเสียงไล่ค่ะ
ครับอ่าเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ <laughs> แมงหลาย
แต่ว่าขนาดไข้อยู่ก็ยังฝันอยู่เนาะ
ค่ะ
ฝันว่าจั่งใดคะ
โอ๊ย ขนาดอันไข้ว่าหั้นยังฝันว่าพ่อน้องพีมตีหัวแตกกัน <laughs>
เออ
นอนคนละมุมคนละแก่เดะจ้ะ
ได้ตี
แต่ว่ายังตีเป็นศูนย์สามเก้าเนาะโอ๊ย
เออ อายุสามสิบเก้านะ
จ้ะ แม่น
ตีหัวแตกก็เลยเป็นศูนย์
จ้ะ
ศูนย์แห้งบ่ศูนย์ให้พ่อน้องพิม
แม่นจ้ะโอ๊ย ศูนย์จ้ะ
โอ้ แมงไหม้หลายจั่งซี้บ่คะ
เอาอัน
เออ
แม่นจ้ะ มันอยู่ป่าแหมจ้ะ
โอ้ ค่ะพี่น้อง
ยามมื้อคืนก็สิมานอนนี่นอนบ่ได้ดอก
นอนบ่ได้เลยหม้อ
จ้ะ
อืม
งนี้แมงหลาย
เพราะว่า พอแมงลงมดขึ้นเต็มเลยจ้ะ
ครับ
อืม
ช่วงกักตัวน้องพีมอยู่ยังไงครับเนี่ย
อยู่กับพ่อจ้ะ
โอ
กับพี่ชายเพิ่นมาจากกรุงเทพพอดี
้
ช่วงที่ว่าแม่รู้ว่าแม่ติดโควิด
อืม
เพิ่นกำลังจะลงกรุงเทพจ้ะ บังเอิญรถ รถบ่มี
ครับ
ที่ว่าจะเข้าอุดร
อืม
อืม
ท่าประมาณสี่ชั่วโมงรถบ่มี
อืม
บ่ พอดีเลยบอกว่าพอดีไปบ่ได้ก็ไปซื้อแนวมาตรวจให้แม่แหน่ ก็เลยว่าจั่งซี้จ้ะ
อืม
ก็เลยไปซื้อแนวมาตรวจให้แม่ก็เลยติดโควิด พอดีก็เลยได้อาศัยว่าได้ลูกชายเบิ่งน้องเบิ่งพ่อนำนะจ้ะ
โอ้ ครับผม
นี่คือว่าให้ดูแลน้อง เพราะว่าแม่ก็มา มารับผิดชอบครอบครัวบ่ได้
ครับ
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้น้องกินบ่ได้ก็เป็นอ้าย
อืม อืม ไค
อืม
<laughs> เพราะว่าอยู่คนละหลังจ้ะ
แน่เนาะ
แม่น้องภีมก็อยู่หลังเก่าจ้ะ
ค่ะ
พ่อน้องภีมก็อยู่หลังใหม่กับอ้ายเพิ่น
อืม ครับ
เพราะว่าบ่ให้น้องไปใกล้
อืม
กินข้าวกินน้ำก็คือแยกกันกินจ้ะ ของไผของมัน <laughs> ลำบากจ้ะ
โอ้ ก็ไป
ย้านไปติดน้องเพิ่น
อืม ก็ช่วงนั้นก็หาไม่มีรายได้เลยเนาะแม่น้อง
ค่ะ
โอ้แม่นจ้ะแม่นแม่น
พีมนะครับเนาะ
ก็กินข้าวนี่ก็ถือว่าก็ยังมีน้าเพิ่นยังเอาปลาถอกปลาทูมาให้ แต่ว่าแม่น้องภีมก็กินบ่ได้จ้ะ
อืม
ช่วงนั้นเป็น เป็นคักอีหลีจ้ะ
กินหยังบ่ได้เลย
บ่จ้ะ กินแล้วคือจั่งมันคลื่นไส้คือจั่งคนมีลูกจ้ะ
โอ
อาการมันนี่คลื่นไส้จะอ้วกอย่างเดียว
้
คันหนูกินหยังลงไป กินได้คือน้ำร้อนกับ
โอ้
อั่น ฟ้าทะลายโจร
โอ
อ้ืม
คันเวลาหนูไข้ขึ้นมานี่ ไข้ คิดว่าต้องอาศัยเจ้าของ ต้องดูแลเจ้าของ เพราะว่าไข้โรคอันนี้มันจะให้ ให้พ่อน้องภีมหรือว่าผู้ใดมาเบิ่งก็บ่ได้จ้ะ เราต้องดูแลเจ้าของ
ต้องเฮ็ดเจ้าของ
อ๋อ ครับ
แม่นจ้ะผ้าห่มสองผืนแม่น
เฮ็ดให้เจ้าของเองอืม
เฮ็ดทุกอย่างช่วยเหลือเจ้าของทุกอย่าง <laughs> มีแค่พ่อน้องภีมกับอ้ายน้องภีมต้มน้ำให้แม่
อืมค่ะ
ต้มน้ำร้อนน่ะเพราะว่ายามมื้อคืนคันเวลาไข้อาศัยน้ำ
ค่ะ
กินน้ำร้อนจ้ะ
อืม
อืม
เวลาไข้ขึ้น ขึ้นนี่คือว่าต้องจิบฟ้าทะลายโจรตลอดเลย บ่ซั้นคือคิดว่าต้องซักแท้เลย
ค่ะ
<chuckles> ไข้แรงจ้ะ สามมื้อพู้นจ้ะ
อืมค่ะ แต่ว่า
สามมื้อเกือบสี่มื้อที่หนูไข้อยู่น่ะ
โอ
อ๋อ
้
แต่ว่าก็ไคก็เซาแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
มัน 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 มันก็ตรวจก็คือบ่มีแล้ว แต่ว่ามันยังเป็นคือจั่งเป็นโรคติดตัวอยู่
ค่ะ
คือจั่งเมื่อยแล้วก็มีไอ
อืม
มีเจ็บคออยู่ตลอด เปื่อยไวจ้ะ
อืม
ค่ะ ก็เลยแบบบ่แข็งแรงคือเก่า
แม่นจ้ะ
ค่ะเอา
เป็นคือคนดังแหมบจ้ะ
<laughs>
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 เอาเสียงแหบ ๆ จักหน่อย
แทบทุกมื้อจ้ะ คันเสียงจั่งซี้น่ะ
แม่นบ่ค่ะอ๋อ
จ้ะแม่น
อันนี้คือเสียงพัดลมนะครับ
ค่ะ เสียงพัดลม
เอฟซีครับ
แต่ว่า อั่น แม่น้องพีมนี่เข้ามาหลายงวดแล้วเดะเนาะ
ครับ โอ้ ฝันแม่นอยู่นะแม่น้องพีมฝันแม่นนะครับ
ฝันแม่น <chuckles> ค่ะ ฝันแม่น งวดนี้เป็นจั่งใดฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันจ้ะ แต่ว่าฝันสั้นสั้นจ้ะ แต่ว่าจำความฝันนี่ได้แม่นเลย
อืม
อืม
บ่
<laughs> ฝันสั้น แต่ว่าก็แบบ เป็นคล้ายคล้ายว่าฝันล็อกขอนแก้งไหมจ้ะ
ครับ
อา
ฝันได้ไป ไปจับบักหอย
จับบักหอย
อา
แม่นจ้ะ ย่าง ย่างไปในโคกในป่านั่นล่ะ ไปพ้อคลองน้ำ คลองน้ำนี่ใหญ่จ้ะ ในความฝันน่ะ
อืม
เหลียวไปป๊าด เห็นหน่วยบักหอยจ้ะ แม่น้องภีมฝันน่ะ หน่วยส่ำนี้จ้ะ
อืม
แต่ละหน่วยน่ะ ใหญ่กว่ากำปั้นแม่น้องภีมอยู่ดอก
ครับ
ในความฝันน่ะแม่น้องภีมสิลงไปเอา แต่ว่าเหลียวไปป๊าด น้ำมันคือเลิกแท้ เป็นทางชันอยู่จ้ะ ในความฝันน่ะ มือข้างหนึ่งข้างขวานี่จ้ะแม่น้องพิมก็เลยกำกอหญ้านี่ไว้แต่ว่ามือข้างซ้ายนี่พยายามนี่ล้วงเอาบักหอยน่ะมันจะมาเป็นคู่เลยเด้จ้ะบักหอยน่ะ
อืมค่ะ
มันจูบกันมาเป็นคู่เลยแม่น้องพิมเอามือนี่ข้างซ้ายนี่ส่วนขึ้นมาเลยจ้ะส่วนส่วนขึ้นมาเต็มเลย
อืม อ
ครับ
ข้างขวานี่กำกอหญ้าไว้ย่านตกน้ำในความฝันน่ะ
ืม
อืม
<laughs> มันเป็นทางสั้นลงไปเลยแต่ว่าข้างซ้ายมือนี่ส่วนขึ้นมาเลย
ครับ
ส่วนมาเป็นคู่เป็นคู่
เป็นคู่เป็นคู่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้ะมันมันจูบ
เนี่ยเป็นคู่
ฮ้วย
กันขึ้นมาเป็นคู่เลย
เป็นคู่เลยเนี่ย
อย่าแม่น้องพีมตีเป็นตัวใดบัดนี้
แหมจ้ะ ไปนี่ก็จะว่ากับห้ากับหกกับตัวบักหอย
อืม
<laughs>
แต่ว่าเป็นคู่นี่ก็อย่าลืมว่ามันสิมาตองเด้อ
อืม
เนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นเป็นคู่เดะ
มาเบิ้ลน่ะ อืม
เป็นคู่ แม่น้องพีมตีเป็นตัวใดค่ะ ถ้าตี
คันเป็นคือแม่น้องพิมตีแล้วจ้ะมักนี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
แม่นแล้วก็หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หกกับ
เก้า
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ค่ะ อืม หนึ่งห้าหกกับหนึ่งห้าเก้า
จ้ะกับอีกตัวหนึ่งสิมักคือเลขไอ้ในหน้าแม่น้องพิมนี่สิเป็นสี่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก โอ้
แต่ลงท้ายด้วยหกห้าหกนี่ล่ะเนาะห้าหกห้าเก้า
สิเป็นเลขเยอะ จ้ะ แม่นจ้ะ
มาเป็นคู่นี่แหละครับ เอาให้เอฟ
จ้ะนี่คือ
ซี ช่วยกันแปลเนาะ
ตรงนี้คือตีบ่ออกเลยค่ะว่าคำว่าเป็นคู่นี่ล่ะ
โอ้ย แมงไม้หลาย
จูบกันมาเลยแม่น้องพิมนี่มือนี่ข้างซ้ายจะไฟขึ้นมา
เออ
มันดังบ่
เลย
บ่แย่
เป็นคู่เป็น
ครับ
เข้าอีก
คู่เลยจ้ะ
อืม
อิหยังเกาะ
มือข้างขวานี่กำกอหญ้าไว้ย่านตกคลองน้ำ
โอ
อัน หนึ่ง
้
อิหยังเกาะ หนึ่งห้าหก
จ้าหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก สังเกตโลดพี่น้อง อั่น แมงไม้หลายบ่หลายพู้นน่ะ
อืม <chuckles> หลายครับ
นอนบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ จั่งซี้ก็ออกมานั่งข้างนอกบ่ได้เลยแม่นบ่
หลังจากอันแม่น้องพิมฝันนะจ๊ะที่ว่าเบิกทรัพย์บ่ได้เข้ามานะจ๊ะที่ว่าแม่น้องพิมติดโควิดฝัน
ค่ะค่ะ
ครับ
ที่ว่าพ่อน้องพิมน่ะเอาค้อนตีกำปูนบ่จ้ะ
ครับ
อืม
เคียงใส่หัวแม่น้องพิม
อา
เคียงใส่ข้างหน้าแต่ว่าร้อนนี่แตกข้างหลัง
หือ
บัดนี้หลังจากมื้อนั้นมาประมาณมื้อฝันเห็นแตะพระได้ไปใส่บาตรบัดนี้ฝันว่าได้ไปเฮ็ดบุญกับอ้ายนี่ล่ะไปเฮ็ดสังไอ้หยังก็ไอ้เพิ่นลงทาน
อา
น้ำเต้าหู้อ้ายน่ะอายุสี่สิบสองปีจ้ะรอบว่างั้นน่ะ
โอ๊ย เสียดายเสียดาย
<laughs> คะแนนมาตามมันได้เลยจ้ะ
ครับ
สี่สิบสองปีว่าหั้น
แม่นจ้ะ
เสียดายเป็นโควิดเนาะ <laughs>
พี่ชาย
บ่ได้มาตาม
ได้ไป
เพิ่นเป็นโควิดเสียดาย
ไปเฮ็ดอันลงทานกับอ้าย
ครับ
อ
ในความฝันืน่ะได้ไปใส่บงใส่บาตรเรียงมือกันเลยงวดว่างั้นน่ะ
ม
ครับผม
ไปถามอ้ายอายุสี่สิบสองปีโอ้
อืม คันบ่คาติดโควิดนี่ได้บนได้ล่างพี่น้อง
<laughs> แม่นจ้ะ
เออ แม่น้องพีมถือว่าฝันแม่นนะ เป็นคนที่ฝันแม่นนะครับ
ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
ฝันได้แต่ว่าอืม
เข้ามาตลอด
อืม
ตีจักสิเป็นทรงใดงวดนี้
ค่ะ
เออ
แต่ว่าได้หอยล่ะ แต่ว่าอาจรอโค้งสุดท้ายอยู่ฝันก็
ครับ
คือเก่าบ่
เดี๋ยวจะมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ
จ้าแม่น แม่นจ้ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายจังมาย้ำกันใหม่เพิ่นเศร้าแล้วล่ะพี่น้อง โทรหาเพิ่นเอาเด้อผู้ใดอยากรู้ก่อนนะคะ เบอร์โทรก็มีเนาะค่ะเนาะโทรหาเพิ่นเอาค่ะ ผู้ใดอยากเยี่ยมยามถามข่าวก็โทรกันหลังไมค์ก็ได้สำหรับแม่น้องพีมมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่น้องพีมหลายๆเด้อค่ะ
ครับขอบคุณคร
จ้า
ค่ะพิจารณาเป็นแนวทางชอบ
ับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่น้องพีมนะครับเนาะความฝันนะครับได้จับหอยนะครับ เป็นคู่ๆนะครับ บางทีอาจจะมาเบิ้ลก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูนะครับ ครับแม่น้องพีมตีเป็นหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเก้า สี่ห้าหกนะครับ ก็คือหอยก็เป็นห้าเป็นหกนะครับ อันนี้ก็เป็น
อันนี้
ความฝันของแม่น้องพีมนะครับ แต่มาคู่ๆนี่ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับ
มาลำบาก
ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ
ยาต้านโควิด
ผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียงพัดลมนะครับถ้าไม่เปิดก็ไม่ได้นะครับ ผมแมงเยอะมากนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ